กำลังเดินอยู่นี่
ผู้ใดมันแผล อ้าว ไม่มีใครสนเตี้ยจะคนดอก ให้แจ้งไป สมัครเล่นไม่เลยนะเขาเจ้าจะ ไปสมัครนางงานกันมันผัดศีซ่า
ได้ห้าสิบนึงเนาะ
ผมมั่นใจโน้ตว่าได้คนหลายคนหลายคนครับ
มาแล้วก็เลยลงวัด ลงวัดนะ
คนนั้นมาปลาไป
อ๋อสวัสดีครับท่าน
บอกคุณกันเลยกับป่วย
เมืองเด้อจะตำ ที่บ่ที่บ่
เป็นเมืองนักปราชญ์อีกครับขบวนสวยมากครับหาที่ติไม่ได้สมควรได้ที่หนึ่งครับเต่างอยน่ารักมากครับ เพราะตาเวนหุ้งกรรมการแปลให้มันสมเชื่อก็ได้ผมจะว่าได้ที่หนึ่งอะไรฮะ
เพื่อที่จะแสดงธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาในวันนี้ฉะนั้นแล้วพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกลก็ดีจึงไม่ควรพลาดสำคัญประกาศ
เป็นสัตว์เป็นธรรมแล้วขอความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจงให้ของเจ้าของ
จึงทุกท่านนะ ได้พร้อมทั้งหน่วยงานราชการหัวหน้าส่วน
อยู่ที่ลานรวม รวม
และท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชน
ลานรวมใจ
ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ รับเอาพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งของตน
ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าสุเชน
กาตัญจริอันติวรังอายาจตา สันติประจันตาปะชักขชาติกา
วันนี้ คณะสงฆ์ ประชาชนชาวพุทธ ได้แสดง ถึงการ เป็นชาวพุทธที่ดี เบื้องต้นด้วยการ เปล่งวาจาแสดงตนเป็นพุทธมามกชนมีความหมาย และ ได้รับประโยชน์โสดผล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต เจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าบางสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบางสกุลจีวร
ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ทุกคนยืนแล้วก็หันหน้าเข้า ทางหลวงพ่อองค์แสนแล้วก็ องค์พระธาตุ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อิเมหิสกการเรหิ
อิเมหิสกการเรหิ
ตังภะคะวันตังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
มหาวาเทปุเร สุวรรณติการราเยนะ โต วิชาจรณะสัมปันโน สุข โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ อิติปิโส ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
ด้วยกิจกรรมนั้นเป็นไปเพื่อความดีงามของพี่น้องพุทธศาสนิกชน ในโลกนี้ตามที่กำหนดกฎธรรมเนียม ได้แบ่งประเภทของสิ่งที่ควรบูชาเอาไว้สามประเภท หนึ่งเรียกว่า บุคคลที่ควรบูชา
ปิยนันท์พร้อมครอบครัวนางสาวสถาพรสวรรค์พรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
หน้าที่ของศิลปินคือสร้างสรรค์น หน้าที่ของพระคือสอบสวน
อ่าก็ขออนุโมทนาที่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาทให้มาต้อนนะหนึ่งร้อยบาทกวีชาติธีรยาอัก
ญาติโยม
เรือนรุ่งเรือง นางสาวกุญญาเมืองหงนายธีรภาพปัญญาเสนพจน์แย้มศรีหนึ่งร้อยบาท
เพราะการบูชาคือการแสดงออก
นะฮะ
ใจให้ศรัทธา เนี่ย วัตถุที่ควรบูชาอะไรคือวัตถุที่ควรบูชา เช่นที่พุทธมณฑลนครปฐม หลวงเคารพรำลึกนึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะมีพิธีพิธี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย วัตถุที่ควรบูชาในทางศาสนาเรียกว่าเจดีย์สี่ประเภท เมื่อรู้ว่าวัตถุที่ควรบูชาเป็นอย่างนี้
สรุปในการเสด็จพระเวสสันดรชาดกจบไปในช่วงบ่ายและในค่ำคืนวันนี้ท่านก็ได้ เมตตา